สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องซีโน Channel กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องนะคะ มีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้โอเคเรากลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาแนะนำแอปแอปหนึ่งนะคะ แอปนี้เลยค่ะ เราพูดความจริงนะคะ เป็นแอปที่จะรวบรวมเกมที่อยู่ในคอมเนี่ย หลายเกมเลย เราอะกะว่าจะเล่นเกมชูชูชาว ชูชูชาวให้ดูนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาถ่าย เราก็เผลอเล่นไปแล้วด้วย ถ้าเรากดเข้าไปเล่นใหม่ มันก็จะลัดไปเลย ทุกคนก็จะไม่เห็นตอนแรกๆถ้าสมมติเราเล่นให้ดู เราก็ขอโทษนะคะ อาจจะไม่เห็นตอนหน้า แต่เราจะให้ดูก่อนนะคะ เผื่อบางคนอาจจะไม่รู้จักค่ะ ไปเข้ากันเลย โอเค ตอนนี้เราเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะเกมชูชูเช้า ใครรู้จักบ้าง นี่เกมนี้เลย อย่าแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนี้เรามีเหรียญเท่าไหร่นะ แต่จะบอกว่าตอนเข้ามาแรกๆ เอ่อ พวกเราต้องสมัครก่อน แล้วให้พี่เซนสมัครให้ ส่วนใครที่มีพวก Facebook อะไรก็น่าจะสมัครง่ายนะคะ อืม ดูข้างบนนะ กลุ่มหนึ่ง ความสำเร็จสี่ อืมช่างมันเถอะ ปะ เราไปเล่นเกมชูชูชาวกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยไม่อยากจะเสียเหรียญแต่ก็อยากเล่นให้ทุกคนดูแหละเนาะ ไหนดูสิ รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอ้โหทุกคนคิวนิดเดียวเอง แค่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคนเอง ทุกคนเห็นเยอะแบบเนี้ย ความจริงมันเร็วมาก เราสามารถกดไปรอได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะไปหาเล่นเกมอื่นรอกันดีกว่าดีไหม หรือว่าจะ stop ก่อนแล้วพอคิวอันนี้แล้วคอยกดถ่ายดีไหมคะ อืม น่าจะเล่นเกมรอก็ดีนะทุกคน หรือไปดู YouTube รอดี งั้นเรา stop ก่อนนะคะ พอคิวหมดเดี๋ยวเราอ่ะจะเปิดให้ดูอีกครั้งนะคะ ทุกคนทุกคนเราคิดอะไรออกวะ เราจะมีอะไรให้ดูที่ดู ตรงนี้สิ บ้านใหม่ในเกมทูเก้าไลโวมันก็สวยมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ เราเคยบอกว่า วันไหนเราว่างๆเราจะโหลดเกมโทรเข้าให้ไลโวให้ดูใช่ไหมคะ วันนี้แหละเราจะมาโหลดโหลดการรอรอตรงนี้นะคะ รอตรงตรงนี้ ไป อย่างแรกนะคะ เราจะต้องลบโทรเข้าไลโวทิ้งก่อนเพราะว่า ว่าแต่โทรเข้าไลโวอยู่ไหนอ๋อแอบไว้นี่ โอ้ยให้ลบไม่ได้ให้เข้า โอเค ช่วงนี้ก็เป็นคนขี้โมโหหน่อยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนน้องเรียก โอเค ตอนนี้ก็ลบไปแล้วค่ะ แล้วทุกคนกดมาที่ Google นี้นะคะ กดเข้าไป แล้วทุกคนก็พิมพ์ตามเราเลยนะคะ หรือว่าเนี่ยทุกคนเขียนว่า Happy Mod ตามนี้นะคะ นี่นี่ H A P P แล้วก็ Y M O D แค่แล้วกดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้ดู แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เราจะลองพิมพ์ให้ดู เออ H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  เห็นไหม แค่เขียนคำว่า H เนี่ย มันก็ขึ้นมาสักขนาดนี้ แต่อย่าเพิ่งไปนะคะ เขียนตามข้างบนก่อนเลย A โอ้ยย้ายดีกว่า P P Y Y หา Y แล้วก็ M O D เออแค่นี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้เลย แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ แต่โทรศัพท์บางคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน กดเปิดค่ะ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ โอเค เฮ้ย ตัวคิวหนึ่งร้อยห้าทุกคน เห็นไหมเราบอกเราเร็วมากเลย เปิด แค่ แค่นี้มันก็จะเข้าไปที่แอปปี้ Happy Mod นะคะ มันก็จะมีเกมหลายๆเกมที่มันเหมือนแบบ เหมือนมันต้องเติมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมา มีเกมโทค่าไลฟ์ด้วยค่ะ แล้วก็เกมอื่นๆ อีกมากมายที่ต้องเหมือนที่มันคล้ายๆเหมือนต้องเติมนะนะ เดี๋ยวเรารอโฆษณาโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหม นี่ไงเกมโทค่าไลฟ์ ให้ทุกคนกดอันแรกเลยนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยคนแล้วทุกคนจะได้เลย กดดาวน์โหลดนะคะ อ้าว อ้าว เก้าหกคน การจะอธิบาย โอเค กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ หรือบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ลองให้ทุกคนดูหรือไปดูเรื่อง หรือไปดูเกมอื่นรอก็ได้นะคะ หรือกดเข้าไปแบบนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนเราหลงหลง หลงอยู่แป๊บหนึ่ง รอก่อนนะทุกคนเราหลง เอ่อ ดูในรูปสิ มีของเติมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นเหมือนในรูป หรือเกมที่เราเคยถ่ายทุกคนดูเลยนะคะ ว่าแต่ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะ มันไม่ดาวน์โหลดอะ ไม่ดาวน์โหลดให้หนูอ่ะ โอ้ดาวน์โหลดแล้ว แล้วทุกคนก็ลองมาดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อ แล้วว่าชูชูชาไม่ต้องเล่นหรอก ไม่อยากเสียเหรียญนะคะ เรามาเล่นเกมโทรเก้าไลโวแทนกันดีกว่าค่ะ เอ่อ ออกจากคิว เอ่อ โอเค แล้วเราก็เข้าไปที่ Happy Mod ใหม่ โอ้ย ไม่ใช่อันนี้ ผิดผิด เกือบ โอเคค่ะ แล้วตรงเราขอ skip ไปตอนที่ตรงนี้มันเยอะแล้วนะคะ บาย ทุกคนเรารู้แล้ว นี่ ให้ทุกคนกดมาตรงนี้รูปดาวน์โหลดตรงนี้นะคะ กดเข้าไป นี่ พอตรงนี้ดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าเสร็จ แล้วทุกคนก็กดติดตั้ง เราไปรอกันเลย เฮ้ย ตอนนี้ก็ผ่านไปโอ้เจ็บ ตอนนี้ก็ผ่านไปนานแล้วนะคะ เอาไปหนึ่งนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมานานแล้วนะคะ เมื่อกี้จู่ๆน้องก็เดสมอลเล่หรือบาร์นั่นเอง จู่ๆก็บอกว่าเราผิด อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ได้เล่นแล้วนะคะ อ๋อทุกคนเดี๋ยวมันก็เสร็จ อ่ะพอเป็นแบบนี้เพื่อให้คนกดมาที่เสร็จ แล้วกดติดตั้งนะคะ อวัดี อัปปตี อัปปตี เรามันติดตั้ง มันจะขึ้นว่าไม่ทราบนะคะ แปลว่าคุณโหลดได้ แต่ความจริงมันแค่เป็นอย่างนี้ แล้วทุกคนรอดูก่อนนะ อย่าเพิ่งตกใจกัน ว่ามันจะโหลดไม่ได้ อันนี้เราสาบานเลยว่ามันโหลดได้จริงนะคะ นี่ ให้ทุกคนกดว่าตั้งค่าค่ะ โอเค แล้วก็กดตรงนี้ ต่อไปแล้วก็กด เอ่อ เอ่อ ตรงไหน เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็กดติดตั้งอีกรอบนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วพอทีนี้พอเราเสร็จทุกคนก็ได้เล่นแล้วค่ะ อีอีอี โอ้ย จะสองทุ่มแล้ว ใครปิดเทอมแล้วบ้างคะ ช่วยบอกกันหน่อยนะ เราเนี่ยไปโรงเรียนอีกแค่สองวันก็ปิดแล้ว วันศุกร์แล้วก็วันศุกร์อีก อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เราว่าวันนี้คงไม่ได้เล่นหรอกเพราะว่า มันจะสองทุ่มแล้วเดี๋ยวแม่เราก็มาแล้ว เราขอโทษจริงๆ ขอโทษแบบหนักๆเลย เพราะว่าเราก็ว่าจะมาเล่นเกมไม่รู้แต่กลับไม่มีเวลาเล่น งั้นเราก็จะหาเล่นเกมสั้นๆรอให้ดูให้ทุกคนดูดีไหมนะ ไม่ดีกว่า เฮ้ยเราแค่มาโหลดตัวเก้าให้ไลโวให้ดูก็แล้วกันเพราะว่าวันก่อนเราก็เคยบอกไปว่า เราจะมาโหลดให้ดู แต่ว่าเราไม่มีเวลาแต่ตอนนี้มีเวลาแล้ว เราก็เลยมาโหลดให้ดูนะคะ ใครอยากได้โทก้าเลโวก็ทำตามที่เราทำให้ดูเลยนะคะ ได้จริงๆ สาบานเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว ลองดูก่อนนะว่ามันจะมีอะไรอ่าแล้วทุกคน ก็กดออกหรือกดเปิด แค่นี้ก็มีเกมต้องเข้าไล่วัวแล้วค่ะ เฮ้ย ลาก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่าจะไม่มีเวลาแล้วมันจะสองทุ่มแล้วแม่เราก็มาต้องไปโอน้อยดูมันร้องไห้อ่ะ โอเค กดฝากกด subscribe เอ้ยหรือกดติดตามนั่นแหละกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด กด กดกระดิ่ง ให้ให้เราด้วยนะคะตอนนี้ผู้ติดตามหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนแล้วอยากให้หนึ่งร้อยสิบสองคนค่ะช่วยกดตามกดติดตามให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย